สวัสดีครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำนะครับการซ้อมเทรลบนลู่วิ่งให้ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาซ้อมกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า KINOMap นั่นเอง ซึ่งน่าจะถูกใจพี่ๆเพื่อนๆสายเทรลอย่างแน่นอน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเจ้าแอปพลิเคชันนี้นะครับมันสามารถเหมือนแบบพาเราไปอยู่ในสถานที่จริง ๆ ได้ เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกวิวสนามบรรยากาศสนามที่แบบเหมือนจริงอย่าเรียกเหมือนจริงมันคือของจริงนะเพราะว่าถูกถ่ายมาโดยเพื่อนๆนักวิ่งของเรานั่นเองนะครับ ที่ชื่ออะไรนามอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่มันจะเป็นสนามจริง ๆ เลย และที่สำคัญจุดเด่นของเขาเนี่ยคือ เมื่อเราเชื่อมต่อกับลู่วิ่งเนี่ยมันสามารถปรับความชันให้อัตโนมัติอีกด้วย บอกเลยว่าแค่นี้ก็คือน่าสนใจมากแล้วนะครับแล้วมันใช้งานยังไง ใช้ทำอะไรได้บ้าง แล้วมีกีฬาอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มวิ่งเนี่ยอันดับแรกเลยครับ เราต้องโหลดแอปพลิเคชันมาก่อนนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ก็จะชื่อว่าแอป KINOMap นั่นเอง ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือว่า Play Store นะครับผมหน้าตาแอปมันก็จะเป็นประมาณนี้ เอาละผมหลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยเสร็จสรรพนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนในการเลือกสนามวิ่งกันเลยดีกว่าครับ เราก็กดเข้าแอปพลิเคชันมาแบบนี้นะครับ เราก็หาคำว่า Search นะครับ พอกดคำว่า Search เสร็จมันก็จะเด้งหน้าต่างมาแบบนี้นะครับ ข้างบนถ้าสังเกตดีมันก็คือสามารถ search ชื่อสนามอะไรได้นะครับ หรือว่าเราสามารถ search จากภูมิประเทศก็ได้ หรือว่าถ้าเราไม่อยาก search จากชื่อประเทศนะ เราก็กด map ด้านขวานี้แล้วคือเลื่อนเอาเลยนะครับ ว่าเราอยากจะให้เขาไปวิ่งที่ประเทศไหนนะครับผมวิดีโอนะครับก็สามารถเลือกได้ว่าเขาเรียกว่าสนามที่มันมีวิดีโอมาให้นะครับผมก็คือตัวนี้ก็จะช่วยกรองด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็จะหาสนามก่อนนะว่า วันนี้ว่าจะไปวิ่งเมื่อกี้ผมมีเล็งๆไว้แล้วว่าจะไปวิ่งที่ฝรั่งเศสซะหน่อยนี่ผมเจอสนามนะครับ วิ่งสั้นๆง่ายๆ ระยะทางแค่ สองจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะใช้เวลาแค่ สิบห้า นาทีนะครับผมแล้วก็ความชันสะสมเนี่ยสักประมาณ ห้าสิบสี่ เมตร ไม่เยอะไปนะครับผมเป็นถือว่าเป็นการทดสอบเฉยๆนะแล้วก็ความเร็วที่เขาใช้วิ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาเริ่มทำการเชื่อมต่อบลูทูธกับลู่วิ่งกันเลยดีกว่าครับก็คือเราเข้าสนามที่เราต้องการนะเสร็จแล้วเราก็กดคำว่า Train Now แบบนี้นี่พอกดคำว่า Train Now แบบนี้นะครับผมมันก็จะขึ้นหน้าต่างที่จะมีให้เลือกก็คือ หนึ่ง นี่ Equipment นะครับผมอันนี้ผมก็จะทำการเชื่อมต่อกับลู่วิ่งนะครับซึ่งลู่วิ่งที่ผมเลือกใช้วันนี้เนี่ยก็เป็นลู่วิ่งของ Core Fitness นะครับผมในรุ่นที่มีชื่อว่ารุ่น Fit Run นั่นเองที่ผมเลือกใช้รุ่นนี้นะเพราะว่ามันสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นั่นเองนะแล้วก็มันจะได้เชื่อมต่อกับแอป KINOMap นี้ด้วย และที่สำคัญมันสามารถปรับความชันได้สูงสุดถึง สิบแปด ระดับด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเวลาจะซ้อมเทรลเนี่ยบอกเลยว่าสบายมากๆนะครับผมก็โอเค เดี๋ยวเรามาทำการเชื่อมต่อบลูทูธกันเลยดีกว่าบลูทูธเนี่ยผมได้ทำการเชื่อมไว้แล้วนะ ซึ่ง นี่เราก็กดแบบนี้ปุ๊บอันเนี้ยผมเชื่อมไปแล้วมันก็เลยจะเด้งมาแบบนี้แต่ถ้าเพื่อนๆกำลังเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับก็แค่เราหาบลูทูธของ ลู่วิ่งของเราแค่นั้นเองถัดมาแล้วเขาก็จะมีให้เลือกนะครับในการเชื่อมต่อกับพวกสายคาดอกที่เอาไว้วัดการ heart rate นะครับที่การเต้นของหัวใจนะหรือว่าจะวัดรอบขาก็ได้นะถ้าเรามีตัว pod นะแต่เนี่ยผมไม่มีผมก็เลยจะไม่ใส่ไปนะครับผมโอเคถัดมาข้างล่างคำว่า Remote Display Remote Display คืออะไรอันนี้นะผมถ้าสมมติเราโหลดเข้ามากับมือถือหรือว่าแท็บเล็ตบางทีเครื่องมันเล็กไปแล้วเวลาเราจะวิ่งเนี่ยเราอยากเห็นวิวทิวทัศน์ที่มันกว้างนะครับผมหรือว่าให้มันแบบสมจริงสวยงามที่สุดเราก็สามารถสแกนขึ้นกับสมาร์ททีวีได้นะซึ่งขั้นตอนการใช้งานเนี่ยมันก็ไม่ยากมันก็จะมีวิธีบอกอยู่นะครับว่าเราก็เปิดเว็บไซต์บนที่สมาร์ททีวีแล้วเราก็แค่สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปโอเคถัดมาข้างล่างเป็นวิดีโอวิดีโอคือเลือกความคมชัดนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะมีเรื่องแต่ เอส ดี เอช ดี หรือว่า Full เอช ดี นั่นเองนะครับและที่สำคัญก็จะมีคำว่า Mute Video Sound หรือว่าเราจะจะปิดเสียงวิดีโอของที่เราจะสนามที่เราวิ่งเนี่ยปิดไหมหรือไม่ปิดซึ่งผมก็จะเลือกเปิดไว้นะครับถัดมาก็จะเป็น Discovery ครับกับ Challenge นะครับซึ่งสองอันนี้มันต่างกันยังไงถ้าเป็นตัว Discovery เนี่ยมันจะอ้างอิงความเร็วจากคลิปวิดีโอเป็นหลักนะครับผมคือเขาวิ่งเร็วเราก็วิ่งเร็วตามเขาวิ่งช้าเราก็วิ่งช้านั่นเองครับส่วน Challenge เนี่ยมันก็จะอ้างอิงกับความเร็วที่เราตั้งเป็นในลู่วิ่งเป็นหลักนะครับซึ่งอันเนี้ยผมต้องบอกเลยว่าถ้าสมมติคนในคลิปที่เขาถ่ายเนี่ยเขาวิ่งเร็วแต่สมมติเราวิ่งช้าเนี่ยภาพมันจะมีอาการกระตุก อยู่นะครับผมก็อันนี้ก็ต้องดูความเร็วให้มันสอดคล้องกันด้วยนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะวิ่งแบบ Discovery เลยนะครับผมโอเคถ้าเราเชื่อมต่ออะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วกดคำว่า start ไปเลยนะครับเสร็จแล้วเราจะเริ่มวิ่งยังไงเพราะว่ามันไม่เห็นปุ่ม start ให้กดเลยกดปุ่ม start ที่ลู่วิ่งของเราแบบนี้ นี่แค่นี้เป็นไงครับมันก็ เริ่มทำงานพร้อมคลิปวิดีโอนะครับผมนี่ไปแล้วเขาวิ่งไปแล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำดูว่า display ของมันเนี่ยโชว์อะไรบ้างนะครับผมก็เริ่มแรกเลยซ้ายมือเริ่มที่ซ้ายมือกันก่อนนะครับซึ่งมันก็จะบอกเขาเรียกว่าพลังงานวัตต์ที่ใช้ของของลู่วิ่งเนาะแล้วก็ตัวความเร็วหนึ่งเห็นไหมหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมงของผมใช้ตอนนี้มันก็จะสอดคล้องกับลู่วิ่งนะครับผมแล้วก็ถัดมานะผม ก็จะบอกเขาเรียกระยะทางในการวิ่งนั่นเองว่าตอนนี้เราวิ่งไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับผมถัดมาข้างล่างเห็นไหมตัวแดงๆครับผม ที่มันมีคำว่าเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยมันจะเป็นความชันนั่นเองครับซึ่ง ทางแอปก็จะคำนวณให้มันเหมาะสมกับความชันที่ลู่วิ่งเราปรับได้นะซึ่งตอนนี้มันจะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ลู่วิ่งผมก็จะปรับอัตโนมัติเป็น สองเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับถัดมาก็จะเป็นพวก แคลอรี่ที่เผาผลาญไปว่าใช้ไปแล้วเท่าไหร่นะครับแล้วก็อัตราการเต้นของไว้ซึ่งอันนี้มันจะไม่ตรงนะเพราะว่าผมไม่ได้เชื่อมต่อ heart rate นั่นเองนะครับผมโอเคถัดมาในส่วนของทางล่างนะครับเป็น leaderboard นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะบอกอะไร จริงๆแล้วมันจะบอกว่าถ้าสมมติในสนามเนี่ยมีคนวิ่งกับเรานะมันก็จะขึ้นชื่อมาเต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็จะบอกว่าเขาใช้ความเร็วในการวิ่งเท่าไหร่นะอันนี้สนามนี้ไม่มีใครนอกจากผมเลยก็งงเหมือนกันนะเออผมก็คุมสนามไปเลยนะครับผมโอเคถัดมาในส่วนของตรงกลางเนี่ยมันก็จะโชว์ว่าสนามเนี่ยมันใช้เวลาวิ่งไปเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้เวลามันก็เริ่มนับถอยหลังมาแล้วนะเพราะว่าเวลาก็ใช้ประมาณสิบห้านาทีนะครับผมแล้วก็เวลาที่เราวิ่งไปแล้ว กี่นาทีแล้วก็หรือว่าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม ถัดมาในส่วนของขวามือนั่นเอง ขวามือเนี่ยก็จะโชว์เป็น display คือเป็น display ของสนามโดยรวมนะครับว่ามุมบนนะว่าตอนเนี้ย สนามที่เราวิ่งเนี่ยมันวิ่งไปทางไหนบ้างนะครับผมเส้นทางเป็นยังไงบ้างนะอันนี้ก็คือจะไปวิ่งบนริมทะเลสาบนั่นเองนะถัดมาข้างล่างครับ difficulty นะครับตัวนี้มันจะบอกความยากนะครับผมเพราะว่ามันจะอ้างอิงกับความชันเป็นหลักนะครับซึ่งตอนนี้เราสามารถปรับได้ตั้งแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาตั้งมาก็คือจะเป็นแบบ manual เลยนะครับผมซึ่งแต่ถ้าสมมติเราวิ่งไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันเกิดว่าเอ้ยมันมันหนักไปมันเหนื่อยไปเราสามารถปรับลดลงได้นะครับซึ่งก็จะเป็น เก้าสิบ แปดสิบ อะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งถ้าเราปรับเองเป็นศูนย์เนี่ยลู่วิ่งนะครับเขาก็จะปรับความชันลงมาอัตโนมัตินั่นเองซึ่งศูนย์เนี่ยมันก็จะเท่ากับว่าง่ายๆเลย basic basic นะครับผม นี่เพราะว่าไม่มีความชันอะไรเลยเหมือนเราวิ่งวิ่งทางเรียบเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครที่ขาโหดนะเป็นนักวิ่งเทรลสายโหดบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันยัง มันยังไม่พอมันสามารถปรับได้ถึงนี่เลย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดไปแล้วนี่ ไปไปไปโอ้โหลู่วิ่งของเราเนี่ยมันก็จะเริ่มเริ่มปรับนะครับเริ่มปรับความชันขึ้นมาอัตโนมัตินะครับมันก็จะค่อยๆปรับค่อยๆปรับให้สอง สี่ หก แปดแล้วสิบแล้วเป็นไงสิบสองแล้วนะผม นี่ยาวไปยาวไปยาวไป นี่แต่ความเร็วความเร็วนี้ยังยังเท่าเดิมอยู่นะ <laughs> ความเร็วมันจะปรับแค่ความชันนะครับผมถ้าใครมันโหดไปแล้วก็เอากลางๆเดี๋ยวผมขอปรับเป็นที่ หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ นะ นี่โอเคครับผม ถัดมาในส่วนของการแสดงผลด้านล่างนะครับผมด้านล่างเนี่ยก็จะมีคำว่า next slope นะครับซึ่ง next slope เนี่ยมันก็อารมณ์เหมือนเป็น จี พี เอส นั่นเองที่จะบอกว่าในอีก สิบเจ็ด วิ สิบหก วิ สิบห้า วิเนี่ยข้างหน้าที่เราจะวิ่งไปถึงเนี่ยมันจะเป็นอะไรซึ่งบวก สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะปรับความชันขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับเหมือนเราว่าบอกว่าข้างหน้าเราจะวิ่งขึ้นเนินนั่นเองนะ นี่ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะคอยบอกตลอดนะว่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวตรงไหนหรือเราจะเพิ่มความชงความชันตรงไหนนั่นเองนะครับผมถัดมาข้างล่างนะครับถ้าเห็นเป็นกราฟนี้นักวิ่งเทรลก็น่าจะรู้ว่าครับผมว่ามันคืออะไรก็เป็น elevation profile นั่นเองหรือว่าเป็นการแสดงผลความชันในสนามนั่นเองนะครับซึ่งสนามนี้ก็อย่างที่เห็นนะก็จะมีทั้ง มียากมีง่ายมีชันบ้างไม่ชันบ้างนะครับซึ่งอันนี้ก็โอเคเพราะว่าผมเลือกสนามที่ไม่ได้ยากมากนะครับมาก็เดี๋ยวเรามาเริ่มวิ่งกันเลยดีกว่านะครับผม
I want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo. I like Gucci bags when they filled up with cash. Call me honey, give me money and designer for the ass.
เอาละผมก็ถ้าเกิดสมมติใครอยากเปลี่ยนใจนะเวลาสมมติเราเลือกสนามวิ่งแล้วลองวิ่งไปสักพักเนี่ยแล้วมันไม่ถูกใจเราสามารถออกเลยได้ไหมออกได้นะเพียงแค่เรากดตรง pause ข้างบนนี้ปึ๊บแบบนี้แล้วมันก็จะขึ้นมา คำว่ามี quit กับ resume นะเราก็กดออกตามปกติได้เลยปึ๊บแค่นี้แล้วก็ลู่วิ่งของเราก็จะหยุดทำงานนะครับผมเราก็สามารถไปเลือกสนามวิ่งต่างๆเลือกสนามวิ่งใหม่ๆได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแอปเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้อีกบ้างนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเลยนะว่ามันก็คือสามารถเปลี่ยนลู่วิ่งธรรมดานะผมให้เป็นการวิ่งเทรลซ้อมวิ่งเทรลให้สนุกมากขึ้นและมันจะมีอีกโหมดหนึ่งนี่เดี๋ยวผมให้ดู นะครับผมเพียงแค่เรากด browse ตรงนี้นะครับผมโหมด coaching นั่นเองโหมด coaching นี้มันดีไงมันดีตรงที่ว่าถ้าสมมติเราอยากได้โค้ชมา train ให้เราหรือว่าเราอยากได้ตารางซ้อมเนี่ยแต่เราไม่รู้จะหาที่ไหนเราสามารถหาได้ที่แอป KINOMAP นี้ได้นะครับเราก็เลือกเลยนะครับผมแล้วก็เห็นไหมมันก็จะมีการซ้อมวิ่งแบบหลากหลายนะผมซึ่ง มันดีตรงที่มันมีคนซ้อมวิ่งไปกับเราด้วยเลยคือเราสามารถเปิดวิดีโอแบบคลิปเมื่อกี้ได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับนี่มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ นี่กด train เลย เลือกอะไรเราเลือกทุกอย่างว่าเรากดสตาร์ทไปเลย มาครับผมก็ในโหมด coaching หลังจากที่ผมลองกดแล้วเห็นไหมมันดีตรงที่เขามีเวลาบอกด้วยแล้วก็เขาก็จะมีความเขาจะมีการ train ให้เลยว่าเราควรจะวิ่งเดินไปพร้อมเขาวิ่งไปพร้อมเขานะครับซึ่งหน้าตาการใช้งานเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ ที่ผมบอกไปเบื้องต้นเมื่อกี้นะแต่นี้ก็จะมีเวลาเพิ่มเข้ามานะครับผม ถัดมาอีกโหมดหนึ่งครับมันก็คือโหมด interval นั่นเองซึ่งเนี่ยบอกเลยว่าเพื่อนๆที่เป็นสายวิ่งเทรลน่าจะชอบกันเพราะว่ามันเปรียบเสมือนเขาเรียกว่าอ่า Hill Repeat นั่นเองเป็นไงพอเข้ามาดูตรงโหมด interval นะครับมันก็จะมีรูปร่างหน้าตาการที่เราจะซ้อมเนี่ยค่อนข้างหลากหลายเนี่ยนะซึ่งหลักๆเนี่ยมันจะเน้นที่ความชันเดี๋ยวผมเอาสักนี่ด้วย in the mountain นี่ เราก็สามารถทำการเชื่อมต่อกับลู่วิ่งของเราได้เช่นเดิมนะครับเพียงแค่กดสตาร์ทอะไรปกติแล้วก็ นี่กดสตาร์ทที่ลู่วิ่งนะครับผมแบบนี้ มันก็ตารางก็จะเริ่มเริ่มนับเวลานะครับในการซ้อมของเราแล้วว่าความชงความชันยังไงซึ่งความชันเนี่ยเราสามารถปรับได้ที่แอปก็ได้หรือว่าปรับที่ลู่วิ่งก็ได้นะครับผม ต้องบอกเลยว่าน่าจะถูกใจสำหรับสายวิ่งเทรลครับ แล้วแอป KINOMAP เนี่ยครับสามารถใช้กับกีฬาประเภทไหนได้บ้างก็อย่างแรกเลยคือวิ่งนะครับถัดมาก็จะเป็นปั่นจักรยานหรือว่าจะเป็นไอตัวเครื่องเดินวงรีนะครับผมก็คือสามารถใช้งานได้เช่นกันและอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว rowing machine นะครับที่เหมือนเราพายเรือนั่นเองนะครับผมและเดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อเสียของเจ้าแอป KINOMAP กันบ้างดีกว่านะว่ามันมีอะไรบ้างข้อดีอย่างแรกนะครับก็คือสามารถเปลี่ยนลู่วิ่งเนี่ยแบบเดิมๆนะให้มันเป็นการซ้อมวิ่งที่สนุกมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่ามันปรับความชันได้นะครับผม ถัดมาก็คือจะเป็นกีฬาให้เลือกค่อนข้างหลากหลายประเภทนะครับผม แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นโหมดมีโหมด coaching นะครับแล้วก็เป็นโหมด interval นั่นเองนะครับผมซึ่งน่าจะตอบโจทย์สำหรับนักวิ่งสายเทรลนะครับผมและเดี๋ยวเรามาดูข้อเสียกันบ้างดีกว่าว่ามันมีอะไรข้อเสียก็ต้องบอกเลยว่าถ้าในประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าสนามในประเทศไทยมันยังมีค่อนข้างน้อยเพราะว่ายังไม่เป็นที่นิยมเนาะเราอาจจะต้องไปหาสนามที่ต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการซ้อมวิ่งเทรลบนลู่วิ่งกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า KINOMap นะครับผมก็ถ้าเกิดใครสนใจนะก็อย่าลืมไปโหลดเลยได้ที่ App Store แล้วก็ Play Store นะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ